ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในครึ่งปีหลัง 2566 นี้ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีธนูในครึ่งปีหลังนี้อยากจะบอกว่าคุณมีโอกาสดีๆเกี่ยวเรื่องของการงานเข้ามาเป็นอย่างมากจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูคุณในเรื่องของการงาน การงานของคุณช่วงนี้ค่อนข้างที่จะต้องแบกรับภาระค่อนข้างมากเลยทีเดียวแต่ขอให้คุณมีความมั่นอกมั่นใจในตนเองเพราะตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มีความสามารถที่จะทำงานให้สำเร็จรู้ด้วงได้อย่างที่จะทำงานให้สำเร็จรู้ด้วงได้เป็นอย่างดีการงานของคุณนั้นช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางอาจจะมีการพบปะกับคนต่างชาติต่างภาษาหรือการงานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในครึ่งปีหลังนี้ในครึ่งปีหลังนี้คุณอาจจะต้องแบกรับภาระเกี่ยวเรื่องของการงานมากหน่อยแต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าการแบกรับภาระหรือการรับผิดชอบงานนั้นจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณให้คุณเป็นที่เชิดหน้าชูตาหรือได้รับการยอมรับของชาวลัคนาราศีธนูกับผู้คนอื่นๆแม้กระทั่งกับเจ้านายหรือคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีการทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวทำงานกับคู่ค้าแม้อาจจะเหนื่อยนิดนึงการเจรจาทุกอย่างก็จะผ่านพ้นราบรื่นและประสบความสำเร็จทำให้คุณนั้นมีโอกาสดีๆเกี่ยวเรื่องของการงานในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในครึ่งปีหลังในพ.ศ. 2566 นี้ การเงินของชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้อยากจะบอกว่าการเงินของคุณนั้นค่อนข้างที่จะโชคดีเลยทีเดียวจะมีโชคลาภทางการเงินจากคู่ครองคนรักของคุณเป็นอย่างมากจะมีคนคอยแนะนำเกี่ยวกับหนทางการทำมาหากินค่อนข้างมากเลยทีเดียวจะมีคนคอยสนับสนุนมีบริวารเกื้อหนุนทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จและคุณจะได้ลาภผลเงินทองจากความสำเร็จนั้นช่วงนี้การเงินของคุณนั้นคุณอาจจะต้องวิ่งวุ่นเกี่ยวเรื่องของการทำมาหากินค่อนข้างมากคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินทำให้คุณนั้นอาจจะต้องไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เงินมากนักแต่ก็ขอให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นคุณจะเก็บเกี่ยวการเงินได้เป็นอย่างดีการเงินของคุณนั้นจะอยู่ในช่วงขาขึ้นและพุ่งขึ้นเป็นอย่างมากทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกอิ่มเอมใจเกี่ยวเรื่องของลาภผลและการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีรวมถึงการเงินของคุณนั้นอาจจะมีการซื้อของเอาอกเอาใจใส่กับคู่ครองของคุณหรือคนรักของคุณในช่วงนี้มากเป็นพิเศษก็ขอให้คุณได้บริหารการเงินให้ดีในช่วงนี้เพราะการเงินจะไหลเวียนเข้ามาจากหลายทิศหลายทางอย่างที่คุณได้ตั้งใจและปรารถนาเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีธนูในครึ่งปีหลังนี้อยากจะบอกว่าความรักของคุณช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงในช่วงครึ่งปีหลัง คุณจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคุณกับคู่ของคุณ เพราะคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวเรื่องของการทำงานค่อนข้างมาก คุณอาจจะมีการเดินทางมากทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหินห่างกับคู่รักของคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ดังนั้นหากคุณรู้แบบนี้ คุณก็ควรที่จะคุยกับคู่ของคุณ ให้เข้าอกเข้าใจในเรื่องของหน้าที่การงาน เพื่อที่จะให้ไม่มีอุปสรรคขวากหนามระหว่างแก่กันมากขึ้น คนที่ยังโสดอยู่ของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ คุณค่อนข้างที่อาจจะออกเดินทางหรือพบปะผู้คนมากมายเป็นพิเศษ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนต่างชาติต่างภาษาที่จะเข้ามาหาคุณ หรือทำความรู้จักของคุณก็อาจเป็นไปได้ โดยเฉพาะการทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของการงาน คุณอาจจะได้เจอกับคนรักใหม่ๆ มาจากสายงานหรือการประสานงานที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ คุณอาจจะต้องเหินห่างกันบ้าง อาจจะต้องต่างคนต่างอยู่ แต่หากเข้าใจกันแล้ว เชื่อได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นก็จะไม่มีปัญหา อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง หรืออาจจะมีปากมีเสียงกันบ้าง แต่ก็เพื่อความเข้าอกเข้าใจกัน หรือเพื่อการทำงานและอนาคตที่ดีร่วมกันของคุณและคู่ของคุณ ก็ขอให้คุณเข้าใจ ความรักของคุณก็จะผ่านพ้นราบรื่นไปได้อย่างไม่มีปัญหาในช่วงครึ่งปีหลังในพ.ศ. 2566 นี้